สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กับช่อง YouTube ชูชิเอเทนนะครับ ครับวันนี้เปิดตัวคนขับคนใหม่นะครับ ช่างสันนะครับศรีสะเกษนะครับ ครับ ไปทีละคันนะครับ วันนี้จะทำความแข็งแรงของท้ายเครื่องใหม่นะครับ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวค่อยดูอีกทีครับ อันนี้ก็จะเลาะเหล็กที่เป็นส่วนเกินออกนะครับ ตอนนี้ ว่าตอนนี้มันไม่ได้ศูนย์นะครับ เราต้องตั้งใหม่นะครับ อดีตผู้ชำนาญการนะครับ นี่อะไรนะครับ อันนี้คืองานของเราจะปูโซ่แล้วก็ยิงใบแท็กกันนะครับ วันนี้นะครับ ทำช่วงล่างครับผม ว้าวคิวกันแค่ อันนี้ช่างมอสเอวหวานนะครับ ตอนนี้เอวมันจะหายหวานแล้วนะครับ เอาท่าเลี้ยวเพื่อท่าอีกทับอีกแค่นี้ ถ้าเลี้ยวขึ้นผลทับอีก
ไอ้รถสีจริงครับ
สีเขียวไหม
ห้องเกิดครับ
โอ้ ว่ามันนั่น ไปพ่นสีเท่าทับสีเขียว สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ช่อง YouTube ชูชิเอเทนนะครับ วันนี้เปิดตัวทีมงานใหม่นะครับ ช่างสันศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ผู้ช่วยนะครับฮองโดนนะครับ ผู้ช่วย คุ้มฮองโดนครับ มา modify เจ้าแซลมอน วันนี้ครับไปถึงไหนแล้ว ยังอยู่ที่เดิมครับไม่ไปไหนเลย <laughs> ไม่คืบหน้าเลย <laughs> ดูเลยครับ วันนี้เราจะ เหมือนเดิมวันนี้เราก็ยิงโซ่ เสร็จไป หนึ่งตัวนะครับ เหลืออีกหนึ่งเส้นนะครับ เราจะยิงวันนี้นะครับ ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าครับ ก็ทาสี เตรียมไว้นะครับ นี่โซ่
เดี๋ยวนี้ปลายางรถ
เสร็จไปแล้ว อันนี้ผู้ช่วยนะครับ
ปลายางรถเกี่ยวแล้ว
ทีมงาน ทำอะไรไว้นะครับ อันนี้ไอตัวเล็กนะครับ
เอาอันเจ้ากระไทยอันเรียกกับเขาเอิ้นว่าอันเรียกกับโตตาไป อัน สร้างฝึกอย่างนี้ก่อนสร้างฝึก
ติดตามตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตความคืบหน้าให้ดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ